สวัสดีครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในซีรีส์ Arduino นะครับ และในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการควบคุม Servo Motor ด้วย Potentiometer นะครับ Servo Motor เนี่ยก็คืออุปกรณ์มอเตอร์ที่สามารถสั่งการให้หมุน ตัวแกนหรือที่เราเรียกว่า Servo Horn นะครับไปในทิศทางหรือองศาที่ต้องการได้นะครับ แล้วก็ในการทดลองเนี่ยก็คือการหมุนตัว Servo Horn เนี่ยโดยใช้ตัวต้านทานแบบปรับค่าได้นะในการหมุนปรับทิศทาง ให้ไปในทิศทางที่ต้องการนะครับ อุปกรณ์ก็ต้องมีตัว Servo Motor นะครับ ซึ่งมันก็เป็นชุดของมันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต้องมีตัวบอร์ด ESP32 นะครับ ที่ติดอยู่กับ USB แล้วนะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับ ที่ลง Arduino IDE เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ วิธีการทดลองนะครับ แรกสุดก็ดูตัวต้านทานแบบปรับค่าได้ก่อน หรือว่า Potentiometer เนี่ย มันก็จะมี3ขานะครับ แบบที่เราเคยต่อกันไปในครั้งก่อนๆนะครับ เราก็จะมาต่อกันนะครับ แรกสุดเราก็เอามาเสียบกับตัวเบรดบอร์ดนะครับ เสร็จแล้ว ขาหนึ่งเนี่ยก็ให้ต่อกับไฟ 3.3 โวลต์ครับผม ขาอีกข้างนะครับ ก็ให้ต่อกับตัว กราวนะครับ แล้วขาข้างสุดท้ายขากลางนะครับ ก็ให้ต่อกับตัวสัญญาณที่เราต้องการนะครับ ก็คือในที่นี้เนี่ยเราจะเป็น IO14 นะครับ พอต่อตัว potentiometer เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูตัว servo motor กันนะครับ ตัว servo motor เนี่ยเราก็จะเอา servo horn เนี่ยเสียบเข้าไปนะครับ ทีนี้เรามาดูสายไฟของ servo motor กันนะครับ สายไฟจะมี3เส้นนะครับ เส้นสีน้ำตาลเนี่ยเป็นสาย ground ครับผม เส้นสีแดงเป็นสาย power นะครับ ที่เราเดี๋ยวเราจะเสียบกับไฟ 3.3 โวลต์นะครับ และเส้นสีเหลืองเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณนะครับ ซึ่งเราจะเสียบกับตัว pin ของเรานั่นเองนะครับ เราก็จะเอาตัวสายไฟเนี่ยเสียบเข้าไป ทีนี้ก็ สายไฟสีน้ำตาลนะครับ เราก็ต่อกับ ground สีแดงซึ่งเป็น สาย ตัว power นะครับ ก็ต่อกับ 3.3 โวลต์ และสีเหลืองเราก็ต่อกับตัว IO 13 นะครับ ต่อเสร็จแล้วอย่าลืมเช็คให้แน่ใจนะครับว่าตัวบอร์ด ESP32 เนี่ยอยู่เข้าสู่โหมดรับคำสั่งนะครับ โดยการต่อสายไฟเส้นหนึ่งเชื่อมระหว่าง IO 0 กับ ground นะครับ ทีนี้เราก็จะมา เสียบ USB เข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้เรามาดู Code กันนะครับ แรกสุดนะครับมันจะมี include esp32 servo.h นะครับ มันคือการเรียก library esp32 servo นะครับ ซึ่งเราต้องดาวน์โหลด library นี้มานะครับ โดยการเข้าไปที่ sketch นะครับ เข้าไปที่ Include library ครับผม แล้วก็ manage library นะครับ ตรงนี้เรา search คำว่า ESP32 servo นะครับ เราก็จะเจอตัวหนึ่งขึ้นมา แล้วก็กด install นะครับ install เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมี library ของ ESP32 นะครับ เรามาดู Code กันดีกว่าครับ แรกสุดก็จะมี servo my servo ก็คือประกาศให้สร้าง servo ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ my servo ขึ้นมา ในส่วน setup นะครับ pin mode 14 ที่เราต่อกับ potentiometer เนี่ยเป็น input นะครับ แล้วก็ my servo attach ที่ pin 13 นะครับ ก็คือเอาให้ pin 13 เนี่ยต่อกับตัว servo ของเรานะครับ ต่อมาก็คือในส่วนของ loop นะครับ แรกสุดเนี่ย analog read 14 ก็คือให้เราไปอ่านค่า analog จาก pin 14 นะครับ แล้วก็มาเก็บไว้ในค่าตัวแปร d นะครับ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะนำค่าตัวแปร d นะครับ มาแปลงค่าเป็นองศานะครับ แล้วก็เก็บไว้ในตัวแปร a นะครับ แล้วก็เราก็จะแสดงค่าตัวแปร d ออกมาใน serial monitor นะครับแล้วก็แสดงค่าตัวแปร a ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ my servo write a นะครับ ก็คือสั่งให้ servo เนี่ยหมุนไปตามองศาที่แสดงในตัวแปร a นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็จะกด upload code นะครับ รอสักแป๊บหนึ่งให้มันขึ้น done uploading ครับผม พอมัน done uploading แล้วนะครับ เราก็ถอด USB ออกนะครับ แล้วก็ถอดสายตัวที่เชื่อมกับ IO0 ออกนะครับ แล้วก็เสียบ USB เข้าไปใหม่ครับผมเราไปที่ Tool ครับผม ไปที่ Serial Monitor นะครับ ก็จะมีค่า 2 ค่านะครับ ค่าแรกก็คือค่าของ analog read ที่เรา read ได้นะครับ อีกค่าหนึ่งก็คือค่าองศานะครับ ทีนี้เรามาลองหมุนดูนะครับ หมุน potentiometer ครับผม จะเห็นว่าพอหมุน potentiometer เนี่ยตัว servo horn เนี่ยก็จะหมุนตามการหมุน potentiometer ของเราไปด้วยนะครับ นี่เป็นหลักการที่จะทำให้ตัว ESP ไอบอร์ด ESP32 นะครับ สั่งให้ตัว Servo Motor นะครับมาหมุนนะครับ ก็ในครั้งหน้านะครับ เราก็จะมาประกอบตัว Servo Motor กันนะครับ ให้กลายเป็น Servo Arm นะครับ หรือเป็นมือจับนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับ